โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพากย์มังงะตอนที่2นะ ถ้าพร้อมก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปถึงเมืองเทคโนโลยีก็ยังล้าหลัง ถึงขนาดตัวเองยังแทบตกใจ ร่างกายเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติดีจัง การติดคริติคอล ซึ่งผู้เล่นระดับสูงจะทำออกมาได้ในอัตรา 70% ถูกทำออกมาได้ในทีแรกเช่นนี้ แสดงว่าสัมผัสแบบตอนเล่น BBO ยังคงมีอยู่ เอาล่ะ ถ้าระบบเหมือนกับใน BBO แล้วก็ งานชำแหละแยกส่วน จากชิ้นส่วนมอนสเตอร์ที่จัดการสามารถใช้ทำเกราะหรืออาวุธได้ เลยต้องชำแหละออกมาเอง คนมักบ่นกันแบบสยอง น่ารำคาญ ดับตามปกติดีวะ เป็นสิ่งที่ไม่สะดวกสบายเอาซะเลย จนในภายหลังเกมถึงมีการเพิ่ม skill สำหรับชำแหละแยกส่วนอัตโนมัติเข้ามา ลองสักนิดดีไหมนะ แยกส่วนอัตโนมัติ ไม่มีการตอบสนอง มันน่าจะโดนแยกส่วนในทันทีแท้ๆ ถ้างั้นส่วนปิดงาน ชะล้าง skill นี่กลับใช้ได้ ดูเหมือนโลกนี้จะคล้ายๆกับ BBO แต่ไม่ถึงขั้นเหมือนไปซะทุกอย่าง อีเรีย นี่สินะอีเลีย นายคนตรงนั้นหลงทางในเมืองหรือ กะจะไปที่กิลด์แต่ไม่รู้ว่าทางไหนดี อ๋อ ลูกชายชนชั้นสูงที่อยากมาเป็นนักผจญภัยหรือ ถูกเพงเลย แต่ของสวมใส่ดวนแอร์ชะมัด ออกมาทั้งที่สวมใส่อย่างนี้ คิดอยากตายนักหรือไง ก็โดนไล่ออกมาครับ งี้นี่เองลำบากแย่สิ งั้นจะแนะนำอะไรดีๆให้ เลิกใช้ภาษาสุภาพซะ นักผจญภัยไม่ใช้ภาษาสุภาพกันหรอก หรอ เออ ถ้าโจรได้ยินคำพูดคำจาก็รู้หมดสิว่าเป็นใคร เออ ก็เออสิ ก็เออสิ ถ้าโจรได้ยินคำพูดคำจาก็รู้หมดสิว่าใครเป็นหัวหน้ากลุ่ม หากคนภายนอกมองความสัมพันธ์ของกลุ่มไม่ออก ก็จะโจมตีใส่ได้ยากขึ้น นักผจญภัยซึ่งใช้ภาษาสุภาพคือไม่รู้แม้แต่เรื่องพื้นฐานจนจะโดนดูถูกเอา เอาละ เอาละ แบบนี้ใช่ไหม ถูกต้อง กิลอยู่ทางนั้น พยายามเข้าล่ะ งี้นี่เอง ก็จริงที่ภาพพจน์นักผจญภัยดูจะไม่ใช่ภาษาสุภาพกัน นักผจญภัยที่เขตเราก็ไม่ใช้ภาษาสุภาพกับพ่อเรา นักผจญภัยที่เขตเราก็ไม่ใช้ภาษาสุภาพกับพ่อเราที่เป็นผู้ปกครองเขตเช่นกัน นี่รึกิลด์ กิลด์นักผจญภัย สาขาเอเรีย แผนที่โลกรึ เหมือนว่าเมืองหลวงจะต้องข้ามทะเลไปทวีปข้างๆ ต้องข้ามทวีปยุ่งยากแต่ดีที่เหมือนจะ ต้องข้ามทวีปยุ่งยากแต่ดีที่เหมือนจะอยู่ไม่ไกลนัก มีเรือข้ามทวีปดังนั้น เป้าหมายตอนนี้คงต้องขึ้นเรือให้ได้ก่อน แล้วก็ดูคำขอกันสักหน่อย ดูจากคำขอก็รู้ว่ารอบๆนี้มี ดูจากคำขอก็รู้ว่ารอบๆนี้มีมอนแบบไหน แล้วค่อยคิดเอาจากนี้จะเคลื่อนไหวยังไง คำขอให้กำจัดหมาป่า เป็นแรงซีหรือ คำขอจะมี6ขั้นตั้งแต่ A ถึง F หรือก็คือกำจัดหมาป่าเป็นงานระดับ3จาก6ขั้น ไม่ใช่แรงที่โนวิจะทำไหว ถึงแม้ว่าจะออกคริติคอลก็ตามเถอะ คงจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ งั้นที่แรง F ล่ะ เดิมทีหมาป่ามันต้องอยู่แรง F กระต่ายแตะ หนูกัด คีโบร เจ้าพวกนี้มันอะไรกัน มอนแรงดีลงมา ไม่เคยเห็นใน BBO เลยนะ แบบนี้ไม่รู้เลยว่าจะเอาไงต่อดี หมาป่าไม่น่าจะอยู่ขั้น3นับจากบนลงมานะ ยังไงยังไงก็เอาเขี้ยวมอนไปขายก่อน เอาวัตถุดิบมาขายเหรอคะ พนักงานกิลด์เทเรซ่า อยากขายเขี้ยวมอนแต่ไม่รู้จักชื่อมอนน่ะ ไม่รู้จักชื่อมอนที่ตัวเองจัดการไปหรอคะ แต่ถ้าเป็นมอนมือใหม่ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็พอเข้าใจได้อยู่ ไม่รู้จักศัตรูก่อนการต่อสู้มันอันตรายนะคะ จะว่าเป็นมือใหม่หรือยังไง ไม่ได้สมัครเข้ากิลด์เลยดี หรือถ้ายังไม่สมัครจะขายวัตถุดิบไม่ได้ ไม่หรอก แต่ไม่ใช่ว่าจะรับซื้อทุกส่วนจากมอนนะ ถ้าขายเขี้ยวนั่นไม่อยู่ ถ้าเขี้ยวนั่นไม่อยู่ในรายการก็จะไม่รับซื้อ ให้ดูเลยคงไวกว่า วัตถุดิบที่อยากขายคือนี่ เขี้ยวหมาป่า โกหกไม่ได้นะคะ ไปซื้อเขี้ยวนี่มาจากไหน คนที่ซื้อจากร้านเอามาส่งก็มีหรอก แต่ถึงจะขายให้กิลด์แบบนั้นก็ไม่นับเป็นผลงานหรอกนะ เหมือนมอนที่ฉันจัดการจะเป็นหมาป่าจริงๆ แต่ท่าทางคุณพนักงานคงจะเข้าใจผิดอะไร มอนอ่อนแอแบบนั้นก็ไม่น่าจะนับเป็นผลงานอยู่แล้วปะ เมื่อกี้ก็จัดการไปตามปกติน่ะ ที่ว่าเป็นแรงซีโกหกแล้วสิ จะโกหกไปเพื่ออะไรล่ะคะ ในกิลด์ก็เขียนไว้ถูกแล้วนะ งั้นมันคงบังเอิญเป็นตัวที่อ่อนแอมั้ง มอนสายพันธุ์เดียวกันก็จะมีความแข็งแกร่งต่างกันได้ไงล่ะ แต่ไหนแต่ไรเขี้ยวก็ดูจะสะอาดไป ดูแวบเดียวก็รู้แล้วค่ะ เอาเถอะ ใครจะเป็นคนจัดการก็ช่างมัน ตอนนี้ฉันแค่จะเอามาขายเอาเงิน ถ้าเขี้ยวนี่ขายได้เท่าไหร่ คงขายได้สินะ ถึงจะไม่นับเป็นผลงาน แต่ก็ขายได้ ปกติขายได้ 32,000 กิล แต่สภาพสวยดี งั้น 34,000 กิล ดีไหมคะ กลายเป็นเงินสร้างงามเชียว ขายเลย แล้วก็ขอสมัครเข้ากิลได้ไหม ก็ได้หรอก แต่มีค่าสอบ 5,000 กิล กับบททดสอบแบบพื้นๆนะ เอาตามนี้เลย ถ้างั้นหักค่าสอบออกจะเป็นเงิน 29,000 กิล นะ ทีนี้ก็ อาชีพอะไรคะ โนวิสน่ะ เข้าใจแล้ว แต่ถึงจะสอบตก ค่าสอบก็ไม่ได้คืนหรอกนะ แน่ใจหรือเปล่า ไม่ห้ามไว้หรอ ก็แล้วแต่ที่บางสาขาก็ไม่ยอมให้สอบหรอก แต่ที่นี่ยอมให้ลงสอบจะได้สอนบทเรียนว่าหนทางอื่นที่ไม่ใช่นักผจญภัยจะดีกว่าไง เป็นบททดสอบแบบพื้นๆใช่ไหม พื้นๆเลยค่ะ สำหรับอาชีพอื่นที่ไม่ใช่โนวิสอะนะ เลือกจากในรายการนี้ได้เลย จะเลือกข้อไหนถ้าสอบผ่านก็ไม่ต่างกันค่ะ มีแต่หัวข้อให้ใช้ skill ออกมาแฮะ งี้นี่เอง โนวิสที่ไม่มี skill ก็เคลียร์ไม่ได้ ที่เป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวสำหรับฉัน ชนะผู้คุมสอบนักดาบในการดวล1 ต่อ 1 มีแค่ข้อนี้ ปกติสามัญคงดูเป็นข้อที่ยาก ฉันตอนนี้ไม่มี skill ต่อสู้ แถมเป็นโนวิส status อ่อนแออีก และฉันก็คงแค่เลเวล1 ถึงจะชินกับการต่อสู้ใน VO แค่ไหน ฉันตอนนี้คงจะเอาชนะนักดาบไม่ได้หรอก แต่ถึงจะแพ้ก็แค่ 5,000 กิล ลองสักนิดจะเป็นไรไป เลือกข้อนี้ เข้าใจแล้วค่ะ จะไปเตรียมการนะ เชิญมารอทางนี้ ขอโทษที่ให้รอ เข้ามาได้แล้วค่ะ แกเหรอ เจ้าโนวิสบ้าที่อยากเป็นนักผจญภัย ถ้าจะเอาชนะไม่ไหวแง่ๆ ก็ตามนั้น ถ้าเป็นไปได้ช่วยออมมือหน่อยนะฮะ ก็ตามนั้น ถ้าเป็นไปได้ช่วยออมมือหน่อยนะครับ ออมมือหรือ น่าเสียดายที่คงทำไม่ได้ ปล่อยให้โนวิสเป็นนักผจญภัย มีแต่จะเป็น ปล่อยให้โนวิสเป็นนักผจญภัย มีแต่จะเอาชีวิตไปทิ้ง การหยุดยั้งไว้เป็นหน้าที่ฉัน เตรียมกันไม่สำเร็จ ท่าทางฉันกับคนทดสอบจะมี status ต่างกัน10เท่าได้มั้ง ดวลดาบทีเดียวคือจบเห่ ไม่อาจต้านทานด้วยแรงได้เลย เอาเฮ้อะก็ดันเข้าสอบแล้ว ลองกันสักนิดเถอะ เข้าใจแล้ว ขอแบบ เอาเฮ้อะก็ดันเข้าสอบแล้ว ลองกันสักนิดเถอะ เข้าใจแล้ว ขอแบบอย่าให้ต้องบาดเจ็บเลยนะ ไม่ต้องห่วง ฉันมือโปร ไม่ต้องห่วง ฉันมือโปร ก็ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันมือโปร กะได้อยู่แล้ว จะเป็นแผลแค่นิดเดียว เดี๋ยวก็หาย อย่าหวังเรื่องออมมือดีกว่า ฉันใช้ดาบนั่นด้วยได้ไหม อย่าเลย เอ้ย อย่าหวังเรื่องออมมือดีกว่า ฉันใช้ดาบนั่นด้วยไหม อย่าเลย ถ้ามีดาบที่ใช้ชินมือก็ใช้นั่นซะสิ แต่นี่มันดาบมีคมนะ ไม่มีปัญหา ยังไงก็โดน ยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้ว ฉันขอดาบไม้ด้วยแล้วกัน ยืมหน่อยดิได้ไหม ตามสบาย ดาบไม้มันเบา ถ้าไม่จำเป็นถึงขั้นต้องเชือดศัตรู ก็ใช้ดาบไม้ดีกว่า นี่ละ เลือกอาวุธได้แล้วนะ งั้นก็เริ่มกันเลย ฉันจะเป็นกรรมการให้ทั้งคู่ พร้อมไหม ไม่มีปัญหา พร้อมทุกเมื่อ การสอบเข้ากิลด์นักผจญภัยเริ่มได้ ฉันกับคนทดสอบมีพลังห่างกันเกินไป หากพูดถึงโอกาส คงมีแต่ช่วงที่อีกฝ่ายออกสกิลเท่านั้น สกิลนักดาบนั่นมีแรงมาก อย่างที่การฟันธรรมดา ถ้าไม่ติด แต่ก็แลกกับการที่เปลี่ยนท่วงท่าระหว่างเคลื่อนไหวไม่ได้ อย่างเช่น Power Slash ที่พอออกดาบแล้วก็เกิดช่วงไร้การป้องกันประมาณ 0.5 ถึง 0.7 วิ แต่ว่าถ้าไม่ออกสกิล ใช้แต่ร่างกายกับวิชาเข้าว่า เราก็จบเห่ ถึงจะรับไหว พุ่งเข้ามาแล้ว ถึงจะรับไหว แต่ฉันก็ชนะไม่ได้ แต่ว่าหากขยับก่อน คงหลบการเหวี่ยงดาบแรกได้ ทะลวงการ์ด ทะลวงการ์ดเนี่ยนะ สกิลที่ใช้ทะลวงฝ่าการป้องกัน สกิลที่ใช้ทะลวงฝ่าการป้องกันด้วยพลังเหนือล้ำ แต่ดันมาออกท่าใหญ่เอาในจังหวะนี้ ไม่ต่างอะไรกับการบอกให้สวนกลับหลังจากเกิดช่วงชะงักแล้วเลยนะ เข้าใจละ คนทดสอบคงจงใจเปิดช่องว่างให้ โอกาสตีง่ายๆเช่นนี้ โอกาสตีง่ายเช่นนี้ถ้าไม่เกิดคิติ โอกาสตีง่ายเช่นนี้ถ้าไม่ติด critical ก็สมควรสอบตกแล้วล่ะ critical พอเท่านี้ละ ฟูท่าทางจะผ่านเกณฑ์แฮะ ดีที่คนทดสอบช่วยออมมือให้ แก ซาซากระเด็นเลยเหรอ เดวิดที่ไม่ใช้ skill เนี่ยนะ โห เล่นละครซะถึงขนาดนี้ คนทดสอบขอบคุณมาก เป็นคนดีชะมัด ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย